อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวัน พุธนะครับที่เจ็ดนะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแต่กี้เป็นโตลงคลิปไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ พอดีโทรศัพท์มันร้อนเกินเพราะว่าพอดีหันหน้าสู้แดดแล้วแสงแดดอยู่ๆมันก็แรงพาบขึ้นมาโทรศัพท์ร้อนเกินโทรศัพท์ตัดหมดเลย เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ขออภัยจริงๆนะครับเอาใหม่ลงไปแล้วแหละลงไปแล้วนี่เอาไม้ที่ยังมีอยู่เนี่ย มาลงใหม่นะครับก็คือเผื่อถ้าลูกค้าสนใจแล้วก็แบบเออหาคลิปไม่เจอ นะครับเนี่ยก็คือจะเขียนเลขเขียนเลขขึ้นมานะครับอันไหนที่มันเป็นเลขเลขนั้นอยู่แล้วก็จะดำรงเลขนั้นไว้เผื่อจะไปดูคลิปเก่ามันจะได้ตรงกันอันไหนที่มันยังไม่เคยเขียนเลขหรือยังไม่เคยลงขายก็เขียนเลขลงไปใหม่ก็คือไล่ไล่ตามเลขไปเลยนี่ ต่อญี่ปุ่นทรงสูงต้นที่หนึ่ง นะครับก็ปกติตอญี่ปุ่นทรงสูงพวกนี้บางตัวจะขายต้นละห้าร้อยอยู่แล้วใช่ไหมเสียบเรียบร้อยดอกมาบางตัวขายต้นละห้าร้อยแต่นี่คือไม่มีดอกดอกยังไม่มานี่ม่วงดำตรงนี้ดอกยังไม่มาก็เลยลดไปร้อยหนึ่งเหลือสี่ร้อย สี่ร้อยค่าส่งหกสิบนะต้นใช้ได้สวยนะครับลำสูงศอกนึงอะสูงศอกนึง นะครับกิ่งก้านมาแล้วรอดอกรอดอกหน่อยเดียวดอกมันเคยมาแล้วรอบนึงแหละฝนมันตกฝนมันตกที่ห้าวันรอบหลังห้าวันกับสี่วัน ติดติดกันห้าวันแล้วก็เว้นสองวันแล้วตกอีกสี่วันแล้วก็ตกกระปิดกระปอยตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทิ้งดอกแทงใบถ้าเขียวปีเลย นะครับนี่ดูต้นลำสวยต้นใหญ่โอ้โหลำมันตรงๆเนี่ยบางโตก็เลยแบบไม่ทำอะไรมากคือไม่ตัดไม่อยากตัดตัดแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อไปอ่ะคือเลี้ยงฝังประมาณเนี้ย นะครับฝังประมาณเนี้ยให้รากมันวิ่งดีๆแล้วก็เดี๋ยวเรายกรากโชว์โชว์รากโชว์โขดกันเหมือนที่บางโตทำอ่ะคือบางทีลำสูงอย่างเดียวมันก็ไม่ตอบโจทย์ไงมันมันไม่มีเสน่ห์เราก็เลยต้องมาทำรากทำอะไรให้มันหนักให้มันมีเสน่ห์นะครับนี่ ก็ขายต้นที่หนึ่งนี่ก็เดี๋ยวบางโตก็จะลดราคาไปร้อยหนึ่งก็เหลือสี่ร้อยนะสี่ร้อยค่าส่งหกสิบนะครับส่งทั้งกระถางร้อยหนึ่งนะส่งทั้งกระถางนี่ร้อยหนึ่งถ้าส่งทั้งกระถางก็ สบายหน่อยก็คือว่าลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันโตเซ็ตเรียบร้อยเรื่องรากเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเซ็ตหมดแล้วแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเออส่งส่งแต่ต้นก็ได้ส่งแต่ต้นดีกว่าเดี๋ยวเอาไปทำเองก็หกสิบบาทค่าส่งต้นที่หนึ่ง แต่นี้ลงไปแล้วแหละลงไปแล้วแล้วโทรศัพท์มันฮีทเกินร้อนเกินโทรศัพท์ตัดหมดเลย นะครับอ่ะต้นที่สองอันนี้เป็นไฉไลนะ ไฉไลไฉไลนี่ ดูดิต้นลำสวย ก็คือบางโตจะเลือกอะลำตรงให้ตรงที่สุดอะไม่เบี้ยวไม่อะไรอะนะครับเอาลำสวยๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลำใช้ได้นะครับตัดแต่งนะครับนี่ดอกก็เคยมารอบแล้วแหละเหมือนกันนะครับตอนแรกบางโตก็จะขายขายต้นละห้าร้อยแหละถ้ามันมีดอกนี่มันไม่มีดอกบางโตก็เลย ก็ลดไปร้อยหนึ่งอ่ะบางโตจะอย่างนี้แหละนะครับก็คือ ถ้าไม่มีดอกอ่ะเราเราไม่มานั่งแบบเอาเปรียบลูกค้าคือมันมันไม่ไม่มีดอกโชว์แต่เราพอจะรู้ว่าต้นนี้มันสีอะไรดอกอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแล้วก็ลดราคาไปก็ใจใจกันแฟร์ๆกันนะครับไม่มานั่งแบบว่าอะไรก็ไม่ได้เรื่องก็ยังขายเต็มราคาอยู่อีกไม่ไม่อ่ะบางโตก็คือจะลดให้ตามความเหมาะสมนะครับต้นที่สองสวยใช้ได้เลยก็สูงเป็นศอกเหมือนเดิมมาเลย แล้วก็ทำรากเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอยู่อย่างเงี้ยเครื่องปรุงเครื่องปลูกใส่ดินใส่ปุ๋ยใส่อะไรเต็ม นะครับก็ต้นละ ห้าร้อยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยต้นละสี่ร้อยต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ ส่งทั้งกระถางก็ขอร้อยหนึ่งนะครับต้นที่สองนะครับ ก็มีแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าตอหมดแล้วนะครับไม่ได้ไปเอาเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขยับขยายเรื่องร้านก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ไปเอาอะไรเพราะว่าเดี๋ยวรอไปไปร้านไปทำร้านข้างในแล้วค่อยไปซื้อของไม่ค่อยทำทีเดียวนะครับเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาตังค์เก็บรวบรวมเงินทั้งหมด นะครับไปทำร้านข้างในใหม่ก็วันนี้ก็ ก็เขามาดูแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับช่างก็เข้ามาดูแล้วว่าเดี๋ยวต้องทำรั้วเดี๋ยวต้องถมดินหรือเปล่าเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไปดูว่าทำอะไรบ้าง นะครับต้นที่สาม เอ๊ะอันนี้เป็นแดงสิอ่าอันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์บางโตบางทีบางโตก็ลืมเพราะว่าแต่ละต้นบางโตจะไม่ได้ทำสีเดียวกันอ่ะตัดกิ่งมาไม่เหมือนกัน นะครับต้นที่สามนี่ ทรงสวยดีนะครับเนี่ย ก็ต้นละสี่ร้อยครับค่าส่งหกสิบนะครับเอ่อสามต้นนี้สามต้นนี้บางโตขอพันเดียว สามต้นนี้บางโตขอพันเดียวแล้วก็บางโตส่งให้ฟรีด้วยเนี่ยมีแค่นี้แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับมันไม่ได้ทำแล้ว นะครับทำมันก็กิ่งสั้นนิดเดียวก็เลยแบบเออมีแค่นี้แหละ อ่ะแล้วก็มานี่ เอาไม้ใบด่างที่ยังอยู่นะนี่ นี่ ใบด่างที่ยังอยู่เนี่ยเสียบสามด้วย นี่เป็นสยามลอล่าก็มีเดี๋ยวดูที่มีต้นอื่นอีกไหมอ่ะ ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ มันมีก็เป็นไซส์ไซส์ไซส์กระถางสิบหกสิบแปดแล้วนะครับไซส์เล็กไม่ไม่ไม่มีหมดนะไซส์เล็กเขาเอาไปหมดละนี่ เก็บสามด้วยนี่ นี่ต้นที่หนึ่ง สยามลอล่านะเอ้ยอันนี้ใบด่างหินอ่อน อันนี้ใบด่างสลัญญาเนี่ยใบด่างสลัญญาเนี่ยแต่ว่ามีสีของตอนะใครไม่ชอบก็เอาออกใครชอบก็เอาไว้นี่ใบด่างสลัญญาเนี่ยใบด่างสลัญญามันจะช้าอย่างนี้แหละ มันจะช้ามันจะแตกพุ่ม แต่พอแต่พอกิ่งชูดเนี้ยพอกิ่งชูดเยอะๆเขาจะสลัดน้ำเลี้ยงตรงตรงยาวๆออกเลยนะเขาจะแบบให้ให้กิ่งมันฝ่อไปเลยไม่ใช่เน่านะคือฝ่อแล้วก็แตกกิ่งใหม่ ก็เป็นนิสัยของแต่ละต้นอ่ะ อันนี้ด่างหินอ่อนด่างหินด่างหินอ่อนเนี่ยเสถียรสุดมันโตรู้สึกว่ามันง่ายสุดแล้วก็สีสวยสุด แล้วก็ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนคือไม่กลับไปเขียวแต่ยี่ห้ออื่นนี่พอแดดน้อยหน่อยอะไรหน่อยหรือว่าเอฟเฟกต์หน่อยทิ้งใบทิ้งทิ้งใบทิ้งดอกแล้วก็ พอเราเลี้ยงในที่ร่มอ่ะเราเลี้ยงในที่ร่มนานหรือรำไรนานเนี่ยใบก็จะกลับเป็นเขียวไอ้ยี่ห้ออื่นนะฮะแต่ใบด่างหินอ่อนจะไม่เป็นนะครับใบด่างหินอ่อนจะอยู่สภาพนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ต้นที่สาม อ่าต้นที่สี่เป็นสยามลอร่า อันนี้ก็สวยใบสีทองด้วย สีทองด้วยสยามลอร่านะ ต้นที่ห้าก็เป็นใบด่างหินอ่อนอีกต้นนึง กิ่งก้านนี่ยาวเบื่อเลยใครจะไปทำไปทำต่อไปตัดเสียบต้นอื่นก็ได้ นะครับใบด่างหินอ่อนเสียบติดง่ายติดง่ายที่สุดแล้วนะครับเสียบ ต่อกิ่งง่ายสุดเข้าได้กับทุกๆตอเลยแทบจะทุกๆตอเลย นะครับยี่ห้ออื่นด่างอย่างอื่นโอ้จุกจิก นะครับบางตัวก็ทำอย่างอื่นไม่ด้วยแหละแต่ว่าทำทำคือน้อยกว่าเพราะว่า เสียของอ่ะบางทีทำไปเสียบต้นใหญ่สิบกิ่งอ่ะติดอยู่สองติดอยู่สามพวกใบด่างสลัญญาใบด่างอะไรสยามลอล่าแล้วมีด่าง ด่างคลาสสิกด่างลีลามีอีกแต่บางตัวไม่ค่อยทำทำแล้วมันติดน้อยก็เลยทำคือติดเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วก็เอาใบด่างหินอ่อนเข้าไปแจม นะครับเนี่ยห้าต้นเนี่ยห้าร้อยเนี่ยห้าต้นนี้ห้าร้อยขอค่าส่งก็หกสิบบาทพอเนี่ยห้าต้นกระถางแปดนิ้วนะมีอยู่แค่ห้าต้นนี้แหละ นอกนั้นก็เป็นไม้สีธรรมดา ใครสนใจราชินี พันดอกสายคมประธานต้นนี้เนี่ย สามกิ่งนะแตกสามนั่น ดูเลยเนี่ยสามกิ่ง อาจจะเห็นไม่ไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ากล้องไม่ได้โฟกัสนี่นี่นี่ สามกิ่งนี้เองนะ นะครับ ทักมา กระถางเมตรเดอร์ ถังเมตรเดอร์ ขอหมื่นเดียว โอ้โหรากเลิกนี่สุดยอดนะครับแทงรากใหม่ก็บางโตกล่าวว่าหลังปีใหม่อ่ะบางโตจะยกขึ้นโชว์รากแต่ว่าต้องเป็นอันต้องย้ายร้านก็เลยไม่ทำเดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ขายออกเลยเพราะว่า มันมันต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่มันโตขายออกเลยจะเอาตังค์มาทำร้านใหม่นะครับขายหมื่นเดียว ขายหมื่นเดียวต้นนี้ ขายหมื่นเดียวใครใครมารับที่ร้านก็ มาเลยนะครับขายหมื่นเดียวใครมารับที่ร้านเอากระถางไปด้วย ส่งก็ของค่าส่งก็ขอห้าร้อยไว้ก่อนใหญ่มาก ไอ้ต้นนี่ยักษ์ยักษ์อ่าเพชรหน้าวังก็เหมือนกันเนี่ย นะครับเนี่ยใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วยนะครับก็ขายหมื่นห้า ขายหมื่นห้านะครับบางตัวเคยขายไปสองหมื่นลดไปเลยห้าพันขายหมื่นห้านะครับหรือใครบอกว่าอยากได้แหละแต่ลดให้อีกหน่อย นะครับ ก็มาคุยกันแล้วกันนะครับเนี่ยต้นใหญ่เต็มกระถางนั้นเป็นไม้โบราณจริงๆนะครับก็ใครชอบก็ทักมา อ่ะมา บางบางโตลงไปแล้วแหละนะครับแล้วโทรศัพท์มันตัดมันร้อนนะครับเอาใหม่เอาใหม่หมดเลย นะครับอ่ะดูดูตั้งแต่ต้นไหนอ่ะตั้งแต่ต้นที่สองเนี่ยอันที่ เอาที่ยังอยู่นะไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเติมนะเนี่ยเอียง นี่ไม่ได้เพิ่มเติมต้นที่สองเนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ่งตอนราชินีพันดอกสายคงประทานอันนี้เอียง <laughs> ทำไมไม่รู้มันถึงเอียงเนี่ยแต่ทำรากไว้เรียบร้อยเนี่ยต้นที่สองเนี่ย ต้นที่สองสวยใช้ได้เนี่ยต้นที่สองร้อน ตะกี้โทรศัพท์มันมัน มันตากแดดนานเกินมันร้อนมันร้อนมันก็เลยตัดหมดเลยเนี่ยต้นที่สอง นะครับ สวยมากอ่ะต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบส่งทั้งกระถางร้อยหนึ่งนะบางโตแผ่รากไว้เรียบร้อยแล้วใครที่ ใครที่เคยเห็นตอนบางโตถอนกิ่งตอนราชินีก็จะเห็นว่าบางโตแผ่รากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแผ่รากไว้เลยแหละทำเรียบร้อยเลยแหละนะครับหนึ่งต้นที่สองแล้วก็อันนี้ต้นที่อะไหรของต้นที่สิบเอ็ดของมันเนี่ย อ่าต้นที่สองแล้วก็ต้นที่สี่ ต้นที่สี่ นี่ โอ้โหตัวทรงองค์เอวเป๊ะเลยอ่ะ ไม่ตรงเดี๋ยวนะครับอ่าอ่า วางเลื่อนให้ตรง ขยับออกอีกพุ่มมันกว้าง พุ่มกว้างพุ่มกว้างเกินเกินเกิน เกินอะไรเนี่ยเกิน เกินกล้อง เกินเลนเขาเนี่ยพุ่มกว้างกว้างกว่ากระถางเยอะเลย นะครับต้นที่สี่สวย เนี่ย ก็ทำรากอะไรเรียบร้อยนะครับแผ่รากเรียบร้อยก็ส่งทั้งกระถางก็ของค่าส่งร้อยหนึ่งถอนต้นส่งก็หกสิบบาทต้นละห้าร้อยนะครับต้นละห้าร้อยต้นที่สี่ ไป ไปไหนต้นไง สองไปแล้วสี่ไปแล้วอ่าสองสี่อ่ะ ต้นที่สี่ ต้นที่เท่าไหร่อีก ต้นที่เจ็ดอ่าต้นที่เจ็ดเนี่ย อันนี้สวย นี่สวยนี่ เป็นไง ตัวทรงองค์เอวนี่เนี่ย อันนี้เลี้ยงไว้ก่อนนะเดี๋ยวพอตอนมันโตเต็มที่อ่ะโตหน่อยก็ค่อยไปตอนมันลงนะครับนี่ทรงสามง่ามอย่างนี้ทรงสูงสวยแต่นี่ที่บางโตไว้มันสวยดีบางโตกะว่าจะทำเป็นสองชั้นหรือใครจะเอาไปตำทำต่อก็ได้ นี่ต้นที่สี่สวยมากไอ้ต้นที่เจ็ดต้นที่เจ็ด นี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใส่อะไรเรียบร้อยแผ่รากเรียบร้อยทำรากเรียบร้อยนะครับส่งทั้งกระถางก็ร้อยเดียว ถอนต้นส่งก็หกสิบบาทใครที่เคยเห็นบางโตตอนถอนแล้วก็จะเห็นนะว่ารากบางโตแผ่ไว้เรียบร้อย ทำไว้เรียบร้อยต้นที่เจ็ด ที่เจ็ด ต้นที่แปด ต้นที่แปดนี่โอ้โหใหญ่โตไม้ต้นละห้าร้อยบางโตไม่ได้ขี้เหร่นะดูดิ ต้นใหญ่นะครับรากดีทุกอย่างสมบูรณ์นะครับนี่ต้นที่แปด สวยมากสวยมากรากเลิกทำมาเรียบร้อยไม่ใช่แบบ ราคาห้าร้อยแบบลากไปป้องแรงแรงเละเทะไม่ไม่ใช่คือบางโตเซ็ตเรียบร้อยนะครับก่อนที่บางโตจะขายของเนี่ยขายต้นไม้เนี่ยบางโตต้องเซ็ตแล้วน้องๆเขาต้องทำเรียบร้อยแล้วถึงจะขาย นะครับเพราะว่าไปแบบ ตายแหล่ไม่ตายแหล่ไม่เอาอ่ะไปแล้วให้ลูกค้าด่าเอาไม่เอาไม่เอา นะครับบางตัวต้องเซ็ตเรียบร้อยทำเรียบร้อยมั่นใจแล้วว่าไม้สวยจริงทนจริงแล้วก็สมบูรณ์จริงถึงจะปล่อยออกก็มันมันเป็นมันเป็นเครื่องยืนยันได้ลูกค้ารับไปแล้วลูกค้าคอมเมนต์บอกเลยคนไหนที่รับไปแล้วเป็นยังไงบอกได้บอกได้คอมเมนต์บอกให้หน่อยนะครับถ้ามันโอเคมันดีก็คอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ให้ให้บางโตหน่อยนะครับบางโตมันจะได้เป็นเครื่อง เป็นอะไรเป็นตัวการันตีให้ลูกค้าเจ้าใหม่ที่มาจะได้ไว้วางใจ นะครับจะได้มั่นใจว่าเออบางโตมันทำไม้แบบนี้นะมันไม่ใช่เอาไม้จะตายแล้วมาให้นะ แล้วการ packing เป็นยังไงการขนส่งเป็นยังไงราคาเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกให้บางโตหน่อยนะครับก็เป็นพระคุณอย่างสูงเลย ฝากกดถูกใจ ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน ไลน์ ในเฟซด้วยนะครับใน Facebook ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์บางตัวหน่อยใน YouTube ก็แชร์ได้ครับแชร์บางตัวนิดนึงบางตัวจะได้มีคนเห็นมากขึ้นนะครับก็ใครจะเป็นเพื่อนบางโตใน Facebook ก็พิมพ์ชวนชมบางโตครับ ใน Facebook เลยนะครับก็จะขึ้นมาเลยก็แอดมาเลยถ้าบางโตไม่รับก็กดติดตามบางโตเปิดสาธารณะกดติดตามได้เลยครับกดติดตามใน ใน TikTok ก็ชวนชมบางโตเหมือนกันครับใน Instagram ก็ชวนชมบางโตเหมือนกันครับพิมพ์เข้าไปเลยเดี๋ยวบางโตก็ขึ้นนะครับหรือภาษาภาษาอังกฤษก็ T O H นะครับโตนั่นแหละครับแล้วก็ A R W E R E H U U H E N Sen S S E N Sen นะครับแค่นั้นเองนะครับใน Instagram นะครับอ๋อ มีมีอะไรอีกอะ ใน ไลน์ในอะไรก็นะ ไลน์ แอดก็ ไลน์ แอด Little Garden สั่งต้นไม้ได้เลยนะครับมีมีมีหลายช่องทางอยู่นะครับอ่ะนี่ต้นที่แปด ใช้ได้ไม่ได้บอกว่าโอ้ยสวยเลิศเลอ perfect ใช้ได้ทำเรียบร้อยลากเลิกจัดการนะครับต้นละห้าร้อยครับขอค่าส่งก็หกสิบ นะครับห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบถอนต้นส่งนะ ส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งร้อยหนึ่ง เออต้นที่สิบเอ็ดสวย เดี๋ยวเขียนเลขก่อนเลขมันจางนะครับแต่จากกี้ที่เข้มๆคือบางตัวลงไปแล้วรอบหนึ่งแล้วโทรศัพท์มันตัดมันร้อนเกินนะครับเนี่ย ดูดิ อุ่นทรงดีไหมเนี่ยไปขึงออกอย่างนี้ก็ได้นะครับไปถึงนี่ถ้าลูกค้าเอาเอาเชือกขึงเลยขึงออกอย่างนี้แล้วก็นี่ขึงอันนี้นี่ขึงให้มันเป็นแบบนี้ แต่นี้ที่บางตัวยังไม่ได้ทำเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดินทางเดี๋ยวอะไรมันต้องมาถอดอีกทีก็ปล่อยไว้ก่อน นะครับนี่ใครจะถอนต้นส่งก็หกสิบใครส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งร้อยหนึ่งต้นละห้าร้อยนะครับต้นที่สิบหนึ่ง อ้าวต้นที่สิบข้ามไปแล้วต้นหนึ่งนี่นี่ต้นที่สิบ นะครับต้นที่สิบข้ามข้ามข้ามต้นที่สิบมานะครับเดี๋ยวบางตัวเขียนก่อนนี่โคนคู่ นี่ต้นที่สิบ ไม่ขี้เหร่นะใช้ได้เลยนะถ้าบอกว่าโอ้ยสวยมาก มันมันยังไม่ถึงขั้นตรงนั้นน่ะเนี่ยเนี่ยพวกเนี่ย พวกวัชพืชเนี่ยพวกเนี่ยดึงออกเอารากออกเลยนะครับอย่าตัดอย่าตัด พอตัดแล้วรากเขาก็ไม่ออกเขาก็หาเขาก็แย่งแย่งอาหารแย่งปุ๋ยจากต้นต้นที่เราเลี้ยงนะครับดึงออกเลย คว้านลงไปดึงดึงรากออกให้หมดเนี่ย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 ดึงออกอย่างนี้เนี่ยดูดิรากเขายาวอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะแย่งกินสารอาหารที่เราให้ไว้เนี่ยไม่กินธรรมดานะกินแบบสูบเลือดสูบเนื้อสูบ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 เลยนะ เนี่ย ไม่ได้นะเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิดูรากเขาดิเนี่ย แล้วเราให้ฮอร์โมนด้วยโอ้โหรากเขาแตกดีใหญ่เลยพวกนี้เขาจะสูบแบบสูบ ปุ๋ยไม่เหลือถึงเราเลี้ยงหรอกนะครับสูบหมดอะนะครับหญ้าขึ้นเต็มนี่ต้นไม้โทรมอ่ะพวกนี้มันกินหมดเลยมันแย่งหมดเลยนะครับเอาออกเลยให้มันเหลือปุ๋ยไว้ให้เรานะครับเนี่ย ต้นที่สิบนะครับสวย สวยเลยคนคู่คนคู่ใช้ได้ใช้ได้หรือเนี่ยเดี๋ยวรอเนี่ยถ้าถ้ามันใหญ่เนี่ย จะไว้ก็ได้ไม่ไว้ก็ตอนลงนะครับแล้วก็เอาลำเดี่ยวขึ้นคนคู่อย่างนี้ก็ได้นะครับต้นที่สิบ โอ้ต้นที่สิบสอง โอ้ต้นนี้สวยลำสูง ต้นที่สิบสอง กี่นาทีละมันโตไม่ลงคลิปนานมันลงไปแล้วลงไปแล้วก็ <laughs> โทรศัพท์ตัดนี่ต้นที่สิบสองนี่ลำสูง สวยเลยอืมลำใช้ได้เลย นะครับใครต้องการทรงสูงๆนี่ก็ได้เลยเนี่ยต้นที่สิบสอง สวยต้นละห้าร้อยนะครับค่าส่ง เท่าไหร่หกสิบส่งทั้งกระถางก็ร้อยหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะดูดิรากเขาโอ้โหเพราะเราให้ฮอร์โมนเร่งรากด้วยไงมาดีจังเลยอ่ะ นะครับต้นไม้เรานี่โอ้โหกว่าจะมา มีพวกวัชพืชนี่โอ้โหมาดีจัง เนี่ยถอนออกอย่าตัดนะครับตัดแล้วก็รากเขายังหากินอยู่เขาก็แย่งอาหารเราเหมือนเดิมแหละ ถอนออกเลยนะครับนี่ขุดออกเลยจบเลย นะครับอย่าให้เขามาขึ้น พอขึ้นแล้วเขาแย่งอาหารที่เราเลี้ยงต้นไม้เราหมดเนี่ย ออก พวกนี้โตเร็วด้วยโอ้โหกินดีอยู่ดีอย่างนี้นะขนาดนี้นะโอ้โห สวรรค์เลยแหละเนี่ยดูดิต้นนิดเดียวดูรากดิยาวขนาดเนี้ย ต้นที่สิบสอง ก็มีอยู่เจ็ดต้น มีอยู่เจ็ดต้นนะครับเดี๋ยวบางโตดูในสมุดก่อนว่ามันตรงกันไหม นะครับ ก็ ด้นสด real time แหละไม่ได้มานั่งเซตอะไรหรอกนะครับก็อยากขายอะไรก็ขายบางโตแบบ ไม่ไม่มีไม่มีแบบสคริปต์หรอกนะครับนี่ อ่า นี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงก็มีต้นที่หนึ่งสองสาม นะครับอันนี้นะครับ ไม้กระถางหกนิ้วไม้ใหญ่นะครับอ่ะ ตออ่ะราชินีไปไหนล่ะ อ๋อกิ่งตอเนี่ยอ่าถูกละ ต้นที่สองที่สี่ที่เจ็ดที่แปดสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะครบนะครับเนี่ยเนี่ยก็ยังอยู่ มันโตไม่ได้มั่วนิ่มคือมีอยู่แค่ไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับนี่ ก็เอาอะไรอีกอะ เอาอะไรอีกอะ เอ่อเอาตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ไม้เดี๋ยวเดี๋ยวบางโตบางโตขยับบางโตใช้ใช้กี่นาทีแล้วสิบเจ็ดนาทีบางโตจะ อ่ะแล้วก็มีอันนี้ บางโตใช้ นี่มีอันนี้นี่นี่มันกลับกล้องได้นี่นี่ ห้าต้นพันเนี่ยโอ้โหใหญ่ขนาดนี้เนี่ยกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะเต็ม ห้าต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่ง ถูกถูกเลย ถูกเลยเนี่ยห้าต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาเนี่ยสั่งเลยเดี๋ยวมันโตจัดให้นะครับเนี่ยเอาเนี่ยชุดหนึ่งชุดหนึ่งห้าต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งสวย ใช้ได้นะครับแล้วก็ ไม้ใหญ่มีเยอะนะครับไม้ใหญ่เดินดูไม้ใหญ่ไหมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดีกว่าเนาะ เดินดูไม้ใหญ่หน่อย ต้นละพันห้าใหญ่มากใหญ่มากถอนออกมาแล้วลูกค้าเห็นเลยใหญ่มากมีต้นละพันห้านะครับอันนี้สามพันนะ อันนี้มันสวยมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้นละพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งถอนขึ้นมาลูกค้าไม่ผิดหวังบางโตเซ็ตโอ้โหอย่างดีเลยอย่างดีเลยเนี่ยใหญ่มากเนี่ย ใหญ่มากนี่ต้นนี้ใหญ่สุดเลย นะครับเนี่ยดูดิต้นละพันห้าค่าส่งร้อยเดียว ถูกๆนี่ เนี่ย ใครจะเอากิ่งตอนราชินีพันดอกสายคงกระทานต้นนี้ก็ เนี่ยบางโตเคยขายไว้สองหมื่นห้านะ ใครจะเอานี่นี่ใครจะเอา ให้ราคาบางโตหน่อยมา นี่ใครจะเอามายกไปเลยนะครับรากสวยๆทุกอย่างสวยๆบางจะเอาตังค์บางโตจะเอาตังค์ไปทำร้านข้างในเนี่ยเขาเริ่มมาเนี่ยช่างมาดูมาอะไรแล้วยังไม่รู้จะเริ่มงานวันไหนเลยนะครับเนี่ย นี่ใครจะเอาต้นนี้ทักมาเนี่ยบางโตลงขายไว้สองหมื่นห้านะใครจะให้บางโตสักหมื่นห้าบางโตก็เอาแล้วเอากระถางไปด้วยขับรถมาเอาเองนะ บางโตไม่ไม่มีรถไปส่งนะครับขับรถมาเอาเองเลยเนี่ยเอาขึ้นรถไปได้เลยนะครับเนี่ยนี่ขอห้าพันค่าส่งห้าร้อย นะครับกระถางไม่เกี่ยวนะอันนี้ขอห้าพันค่าส่งห้าร้อยกระถางไม่เกี่ยว นะครับใครชอบทักมาเนี่ย บางโตเคยลงขายไปสองหมื่นเนี่ยขอสักหมื่นห้าเหอะลดไปเลยห้าพันนี่เอากระถางไปด้วยเนี่ยขอหมื่นห้า นะครับกระถางไม่เกี่ยวนะอ่ะใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วย เนี่ยดูดิต้นใหญ่ขนาดเนี้ยสวยขนาดเนี้ยเนี่ยนี่ทิ้งใบแล้วกำลังจะแทงดอก เห็นไหมเนี่ยไม้โบราณนะพอได้เวลาแทงดอกเขาจะทิ้งใบแต่อันเนี้ยทิ้งไม่หมดหรอกเพราะบางโตใช้ปุ๋ยขี้ไก่ ยังไงเขาก็ทิ้งพอเป็นพิธีเดี๋ยวเขาก็ออกทั้งดอกทั้งใบนะครับไม้บางโตเนี่ยตอนที่มันให้ดอกรอบที่แล้วให้ดอกเต็มหมดเลยแต่โดนฝนห้าวันติดกับสี่วันติด แทงใบใหม่มาอีกแล้วนะครับนี่ไม่ไม่ย่นไม่ย่อครับดอกมาอีกแล้วนะครับแทงแล้วนี่แทงทั้งดอกทั้งใบแล้ว นะครับก็ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ